And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม SeeKerTV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod นะครับผมนะเป็น mod เครื่องบินนั่นเองนะครับผมนะไม่พูดทำเพลงนะฮะแล้วก็มาดูเลยดีกว่านะครับผมเวลาเราลง mod อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มันก็จะมี item พวกนี้ให้นะอยู่ที่หมวดหมู่ดาบข้างล่างนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็โหลดมาทั้ง2อันเลยนะเป็น texture pack กับตัว mod นะฮะเวลาเล่นก็ต้องใช้2อันนั่นแหละเนาะโอเคนะฮะ ให้พูดทำเพลงนะฮะแล้วก็มาดูเลยดีกว่านะฮะนี่เครื่องบินสุดเฟลนะครับผมนะแล้วมันก็ เพิ่มเติมคือไม่ขยับเองได้นะครับผมนะแล้วก็มีกุญแจอยู่อันนึงนะฮะก็ ผมจะรีวิวแบบไวๆเลยนะเพราะตอนนี้แม่งเวลาตี 2กว่าแล้วนะก็พูดดังๆนานไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะโดนกระทืบนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกนะก็ วิธีการขึ้นนะฮะมันก็จะบังคับเลยไม่ได้นะมันก็แถมจะขึ้นตัวภาษาหาอะไรไม่รู้นะตัวแดงๆข้างบนนะครับผมแล้วก็ให้เราเติมน้ำมันนะเราลืมเติมน้ำมันเติมแม่งแดกกันไปซะ โอเคนะมันร้องมอให้คำหนึ่งเลยนะครับผมเครื่องบินแม่งเสือกร้องมอนะฮะโอเคแล้วให้เราลงเสร็จแล้วก็ขึ้นมาอีกทีนะฮะ นี่นะครับผมมันก็ ฉนมั่งชิบหายนะฮะก็ มันก็จะไปอย่างนี้เลยนะครับผมนะเวลาเราจะเหาะไม่ใช่จะเหาะดิเขาเรียกจะบินนะให้เรา เงยหน้าขึ้นฟ้านะครับผมหน้ามองฟ้าแล้วก็จะบินนั่นเองนะครับผมหน้าเวลาเราจะลงก็ก้มหน้า โอเคนะครับผมหน้าก็อยู่นานไม่ได้นะฮะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายผมเจอกันใหม่คลิปหน้า Yeah สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็ขอบคุณพระคุณมากนะฮะก็ที่กดนะครับผมบาย